น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์
ครับสาธุครับน้องบอลน้องชลิตาเบผู้ใหม่เชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นไงบ้าง
ครับสำหรับอาการทางจิตของโลกเมื่อคืนครับนะครับ ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิครับระหว่างนั่งสมาธิได้เกิดนิวรณ์ห้าครับ มีจิตฟุ้งซ่านมีวิตกวิจารครับแล้วก็มีอาการหาวครับ มีมันจิตคือปวดขมับเล็กน้อยครับท่านอาจารย์
ไม่มี
ครับไม่มี น้อมรับครับ
มันเข้าสิงกายผมเนาะ
มันเข้าสิ ครับท่านอาจารย์ ก็มีอาการสะดุ้งเวลามีเสียงรอบข้างดังขึ้นครับท่านอาจารย์ แล้วช่วงท้ายก็มีอาการชาร้าวที่ขาครับ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ขยับไปมาครับท่านอาจารย์ น้อมกราบสาธุครับ
สาธุ มีสุขไหม
มีสุขครับ
มีสุขตอนมีสุขเป็นไง
ก็รู้สึกโล่งโปร่งครับ ตื้นตัน ครับ
นะครับก็สุขนั้นก็จะเป็นสุขที่ปนด้วยอารมณ์นะอารมณ์ของ นิวรณ์ห้านั่นแหละ ยังไม่ใช่สุขที่เป็นแบบของพระอริยะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เดินมรรคทุกท่านที่เดินมรรคกันอยู่ก็จะมีสุขปนด้วย อารมณ์ของรูป ที่มีประกอบด้วย สภาวะที่เป็นนิวรณ์ห้าสภาวะที่เป็น องค์ของ มารเข้าสิงกายผมตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะนั้นจึงต้องบังคับจิตด้วยจิต นะครับบังคับจิตด้วยจิต นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดสภาวะ แต่จริงๆแล้วบังคับเขาก็ต้องเกิด เพื่อให้เกิดน้อยลงน้อยลงเป็นการชำระจิตนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีตัณหาที่คอยกระซิบมีเพื่อนสอง นะครับที่จะเข้ามา นั้นเราก็อย่าประมาทอย่าตื่นเต้นอย่าอยากอย่ากลัวอย่าสะดุ้งเพราะฉะนั้นการสะดุ้งมันเกิดจากภายใน แต่ว่าเขียนไว้ให้เข้าใจว่าอย่าสะดุ้ง โดยสภาวะมันเกิดจากภายในนั่นแหละ ยังไงเขาก็ต้องสะดุ้งของเขานั่นแหละเพียงแต่ว่าอย่าไปกลัวพอเราไม่กลัวเราไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะลดลง นะครับพอเขาลดลงแล้วอีกต่อไป การเวลาต่อไปนะเวลาถัดมาเขาก็จะไม่สะดุ้งเอง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือการ ชำระจิตแบบพระอริยะนะครับก็ดับด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาในทางอมันในโสตมิโนโสตาต่อเนื่องเนาะ ต่อเนื่องในมรรควิธีหลังจากออกสมาธิแล้วเป็นไงครับ
ก็ อาการชาที่ขาครับ ก็หายเลยครับท่านอาจารย์แบบสักพักก็หายครับแล้วก็ มีจิต นิ่งขึ้นครับไม่
เรียกว่าจิตสงบ
จิตสงบครับท่านอาจารย์
จิตสงบนะเพราะก็จะเกิดความสงบนะครับทำให้ ไม่ มีสภาวะที่มารนะมารที่จะมาเนี่ย มารที่จะเข้าสิงกายพรหม หรือว่าเป็นสภาวะที่วิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญกันแล้วอย่างแห่งนามรูปเนี่ย นะอย่างแห่งนามรูปเนี่ย จึงเกิดขึ้นเมื่อเขาเกิดขึ้นก็จะเกิดได้น้อยลง นะเคยเกิด 100% ก็ลดลงไปเหลือได้แค่90 80 70 60 50 40จนกระทั่งเขาหยั่งลงไม่ได้เลย นะครับเมื่อหยั่งลงไม่ได้ก็คือการบรรลุในชั่วขณะในสมาธินั้นๆนะครับใน สภาวะ ที่ เขาจะต้องเกิด ระคนก็คือปนกันนั่นแหละ ละคน ด้วยกิเลสด้วยอกุศล นะการเดินมรรคการปฏิบัติเป็นแบบนี้หมด จะมาอยู่ดีจะบริสุทธิ์เลยไม่บริสุทธิ์หรอกบริสุทธิ์ไม่ได้ นะครับบริสุทธิ์ไม่ได้เนื่องจากว่าการเดินมรรคเนี่ย เป็นเรื่องของกรรมเก่าต้องอาศัยสังขาร ใช่ไหมซึ่งเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมเก่าเป็นผู้ที่มีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้เนี่ย นะครับเมื่อได้รับผลของกรรมแล้วก็กรรมก็เกิดจากการผัสสะอีกซึ่งเป็นทั้งของเก่าและของใหม่ การสร้างกรรมใหม่ก็คือไม่เดินมรรคไม่ดับมรรค ไม่เดินมรรควิธีไม่ได้ดับไม่รู้การดับจึงเป็นกรรมใหม่ เก็บไว้ภพชาติต่อไป นะครับแต่การที่เราจะมาชำระให้หมดกรรมนี่คือกรรม ที่มา ของกรรมเก่า นะครับแต่การชำระเนี่ยไม่ได้หมดกรรมเก่านะ เพียงแต่ว่าให้เบาบางลงจากกรรมหนักเป็นกรรมเบาแต่การที่เราชำระเนี่ยเป็นการชำระให้หมดกรรมใหม่ กรรมใหม่ นะครับกรรมก็เกิดจากการผัสสะเพราะฉะนั้นเราจะผัสสะตลอดทางตาชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีพอใจไม่พอใจใช่ไหมทางหูทางจมูก ลิ้นกาย ก็ไปเก็บที่มโนอย่างเดียวเก็บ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 พอทำสมาธิแล้วก็ผุดขึ้นมามีไหมมีผุดขึ้นมายังเวลาทำสมาธิแล้ว
อันนี้คือยังไงล่ะอาจารย์
การที่ผุดขึ้นมาก็คือมีแสงสีเสียงมีรูปที่แสดงมีรูปแสดงรูปมีแสงแสดงมีสีมีเสียง รูปแสงสีเสียงเคยปรากฏยังตรงนี้
เหมือนบางครั้งมีแบบ สีแบบสีดำปรากฏ อันนี้
มีเสียงไหมเคยมีเสียงไหม
เสียงยังไม่มี
ยังไม่มีตัณหาที่คอยกระซิบมีเสียงไหม
ไม่ยังไม่มี
ยังไม่มียังไม่เกิดตรงนี้ใช่ไหม
มีครับก็แบบอะไรจะถึงเวลาใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละ เพราะนั้นเท่ากับแสงมีแล้วแสงมีแล้วเสียงมีแล้ว สีมียังสีแดงสีขาวสีดำมีแล้ว เพราะนั้นจะมี
ยัง
เมื่อกี้บอกสีดำไหมอ่ะ
อ๋อสีดำ
เงาตะคุ่มตะคุ่มมันก็สีดำนั่นแหละทุกอย่างที่เคยเกิด เพราะฉะนั้นแสงสีเสียงกลิ่นมีไหมกลิ่น
กลิ่นยังไม่มีครับท่านอาจารย์
ไม่มีนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติเนาะเป็นธรรมชาติที่เป็นการเดินมรรคแบบพระอริยะ จะเดินควบคู่กันไปกับอกุศลธรรมก็คือจะต้องมีแน่นอนนิวรณ์ห้า จะไม่ต้องมีแน่นอนวิตกวิจารวิตกวิจารเป็นของดีเป็นของพระองค์ นะครับที่นำมาช่วย แล้วก็องค์ของปิติ นะครับเราจะต้องทำจนกระทั่งพอปิติสิ้นไป นะครับถ้าปิติยังไม่สิ้น ก็ยังมีมารเข้าสิงกายผมได้อยู่ ยังมีสภาวะ ที่ทำให้เกิด โทมนัส นะครับในการภาษาที่เป็นสุวนาทุมนาทุกขสุขได้อยู่ ก็คือความพอใจไม่ชอบใจ มีนิวรณ์ห้าได้อยู่ มีตัณหานะที่จะนำไปสู่ภพใหม่สหรคตะด้วยความกำหนัดด้วยความยินดีด้วยความเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหานี้เรียกว่าทุกข์อริยสัจ เพราะฉะนั้นที่เรากำลังกระทำที่เรากำลังเดินทางเป็นทุกข์หมดเลยนะเป็นทุกข์อริยสัจทั้งหมดเลยที่กล่าวมาเนี่ย อันนี้เรากำลังเดินมรรคเพื่ออะไรเพื่อให้ รู้จักทุกข์ รู้จักทุกข์แล้ว รู้แล้วอ๋อที่สิ่งที่เรากำลังเดินมรรคที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคือทุกข์อริยสัจและเราก็กำลังเดินตามมรรคปฏิปทา ทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือรู้จักนิโรธแล้วอ๋อนิโรธเป็นแบบนี้นะ ครับที่ท่านกำลังเดินมรรควิธี ในการดับผัสสะ นั่นคือนิโรธแบบพระอริยะ แล้วก็ทางดำเนินนี่ก็คือเส้นทางที่กำลังดำเนินก็จะเจอ ทุกอริยสัจตลอดเส้นทาง นะครับเจอทุกอริยสัจตลอดเส้นทางเพราะจะเจอทั้งอะไรนิวรณ์ห้า นะครับจะเจอทั้งเวทนาจะเจอทั้งตัณหาตัณหาที่คอยกระซิบ ใช่ไหมจะเจอทั้งมารเข้าสิงกายพรหม นะครับอันนี้ก็เป็นปกติแล้วก็จะมาเจอสุของค์สุดท้ายแต่ก่อนที่จะเจอสุของค์สุดท้ายก็ต้องเจอสุขที่ มีรูปที่เป็นอารมณ์ นะครับรูปที่เป็นอารมณ์ก็คือประกอบด้วยจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเพราะฉะนั้นเขาจะมาทางสมาธิทางฌาน ทางการเดินมรรคทั้งระบบ แล้วก็มาในสภาวะปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสุขที่ประกอบตรงนี้เป็นสุขแบบพระอริยะ ก็มีเป็นสุขแบบปุถุชนก็มีซึ่งละคนกันปนกันอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นปกตินะครับที่เขาต้องเกิด นะครับ แล้วก็จะมีการดำริออกจากกามมันก็คือการเดินมรรคในเนกขัมมะก็คือสัมมาสังกัปปะนั่นแหละ ซึ่งเป็นกุศลสังกัปปะ ที่บอกว่าดำริจากกามไม่ใช่ปิดวาจา นะครับเป็นการปฏิบัติ นะครับเพื่อเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระองค์ โดยการบรรลุธรรมเป็นลำดับลำดับ นะครับ ไม่ใช่เอาปากไม่พูดไม่ใช่เพราะฉะนั้นการดำริจากกามก็เกิดจากสัญญา สัญญาที่มีการปฏิบัติก็คือมรรควิธี ของเนคขมมะที่เราปฏิบัติกันอยู่ นะครับ ซึ่งมีสภาวะเข้าไปสู่ความเป็นสัญญาที่เป็นสมุฏฐานคือฐานที่เกิด นะครับ ในการปฏิบัติ นะครับดำริแสดงว่าคือการไม่ เข้าไปสู่ระบบ ของกิเลส ที่มีอยู่ ไม่ใช่เขา อยากก็อยากตามเขา เขามี สภาวะเป็นมารจิตก็ไปกับมารจิต ขอทำขอเข้ามาท่าน ไปกับสภาวะที่เป็นมารเข้าสิงกายผมตามเขาไปเขามากระซิบให้หมดเวลาก็หมดเวลาให้ลืมตาก็ลืมตา นะครับเกิดคันยุกยิกยุกยิกยุกยิกก็ไปเกากับเขา นะครับตรงนั้นก็เป็นการที่ไม่ได้ดำริออกจากกาม เพราะนั้นการดำริออกจากกามก็ต้องอยู่ที่เนคขมะก็คืออยู่ที่เสาเกินเสาหลักในการปฏิบัติ นะครับอยู่ที่เสาเกินเสาหลักเท่านั้น นะครับแล้วก็เดินมรรควิธี ด้วยอนุสาสนีปฏิหารของพระองค์ นะครับก็จะทำให้เราเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระองค์ได้อย่างถูกต้องในพระสัทธรรมนี้พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
มีคำถามอะไรบ้างมา
ข้าพเจ้าอยากทราบอนุสาสนีปาฏิหาริย์ครับคืออะไรล่ะครับท่านอาจารย์
อ๋ออนุสาสนีปฏิหารของพระองค์เนาะ
ครับน้อมกราบ
ต้องถามว่ารู้ไปทำไม
ก็ข้าพเจ้า อ่าน ช่วงบรรทัดสุดท้ายครับที่ให้ผู้เดินมรรคดับประสาทด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็
ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะคืออะไรเนาะ
ครับข้าพเจ้ายังเข้าใจ
อ๋อก็เลยยังไม่เข้าใจเนาะต้องการความกระจ่างตรงนี้ใช่ไหม
ครับท่านอาจารย์น้อม
ถ้ารู้แล้วจะไปทำอะไรได้อีก
สาธุ ก็ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจก็ข้าพเจ้าก็เลยท่องแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาในตังมะมะในโสหมัสมิก็ไม่โสอัตตาครับท่านอาจารย์
สาธุ นะครับ ก็อนุสาสนีปฏิหารของพระองค์เนาะ ก็เป็นปาฏิหาริย์ ในคำเทศสอน ที่พระองค์ใช้ ในพระสูตรของพระองค์เพราะฉะนั้นอนุสาสนีปฏิหารเนี่ยก็มี3อย่าง นะครับมี3อย่าง นะครับเป็น อนุสาสนีปฏิหารที่ใช้ในพระสูตรพระองค์ นะครับเอากันง่ายๆเอาแบบ ชาวบ้านชาวบ้านเนาะ ก็เป็นธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ใน พระไตรปิฎก ซึ่งเป็นคำอนุศาสนีปฏิหาร นะครับแล้วก็เป็น ปฏิหารในอิทธิวิธีตรงนี้พระองค์ยกเลิก ห้ามใช้ ฤทธิ์นั่นแหละเอาพูดกันง่ายๆ นะครับแล้วก็เป็นการเทศแล้วก็ เกิดปาฏิหาริย์มากมายตามปากผู้เทศผู้ให้ไอ้ตรงนี้ตรงพระองค์ก็ยกเลิกเนาะ เพราะฉะนั้นอนุศาสนีปฏิหารก็จะเป็นสภาวะ ที่ แสดงธรรม ตามระบบของพระองค์เท่านั้น ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรนอกจากปาฏิหาริย์ของพระองค์ก็คือตามระบบพระองค์แล้วก็เกิด สภาวะ ที่เหนือความคาดหมายเท่านั้นเอง นะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นในอเทศนาปัญหาก็คือการทายใจ
อืม
กระบวนการต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ย เหมือนไปรู้จิตคนอื่นเนี่ยว่าตัวเองเก่งตัวเองรู้เรื่องอ่ะไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปรู้เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสไว้ในส่วนเนี้ยถ้าใครจะทำได้ก็คือเหมือนพระองค์ นะครับถึงจะอนุญาตแต่ถ้าไม่เหมือนนี่ถ้าไปอวดรู้ ก็จะเข้าสู่ระบบนี้เป็นอเทศนาปฏิหารเป็นการทายใจในรอบรู้ในกระบวนจิตสามารถที่จะ แสดงอาการ หรือบอกอนาคตอะไรต่างๆได้ อันนี้ก็เป็นสภาวะที่พระองค์ห้าม ถ้าใครไปแสดงถ้าใครไปทำ ก็จะผิด ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้จึงเรียกว่าอาเทศนาปฏิหาร นะครับส่วนอิทธิวิธีก็คือฤทธิ์ต่างๆที่ใช้พระองค์จึงห้ามเหาะห้ามหายตัวห้ามเสก เพื่อพระองค์ห้ามอย่างนี้ ผู้ที่เข้ามาเดินมรรควิธีก็จะไม่มีนะ ที่มีนั่นคือคิดเองหมด คิดเองหมดเลยว่าตัวเองเหาะได้หายตัวได้ไปคุยกับเทวดาลงไปนรกลงไปสวรรค์ นะครับบรรลุธรรมแล้วอย่างต่างๆซึ่งมันไม่ใช่ ไม่สิ่งที่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่พระองค์ห้ามไว้แล้วใน สองอย่าง นะครับเพราะฉะนั้น พระองค์ก็ไม่นิยมให้ใครทำ นะครับไม่นิยมให้ใครทำแล้วก็สิ่งที่พระองค์ห้ามแล้วก็ เราต้องไม่ทำ นะแล้วจริงๆถามว่าทำได้ทำไม่ได้ นะครับแต่ที่ทำได้อยู่ยังมีอยู่นั่นคือเป็นศาสนาอื่น ซึ่งไม่เข้ามาสู่ระบบธรรมวินัยของพระองค์เขาก็มีของเขาตามความเป็นจริงของเขา ไม่ใช่ว่าไม่มี มีแต่พระองค์ห้าม นะเพราะฉะนั้น ผู้ที่เดินมรรคตรงนี้ ก็จะต้องทำตามระบบพระองค์ พอเข้าใจไหมนี้
เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ครับน้องเอากุญแจไว้ในตู้เลยนะ ดูครับมีคำถามอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับท่านอาจารย์
ไม่มีแล้วนะถ้างั้นก็ ขออนุญาต ใช้เวลากับ น้องบอลชลิตแซ่เบผู้ใหม่นะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุ
ครับสวัสดีครับ